ขอกวินได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขออุ้มได้ไหมครับ
เดี๋ยวไปเอาอาหารให้ก่อนนะ พี่พัดเอาไอติมไหมคะ
เอาได้ไหมครับ
ไอติมให้พี่พัด เอาไอติมให้พี่พัดเอารสไหนที่
กวินเลือกได้เลยครับ
เอารสไหน
เอารสช็อกโกแลตไหม เอารส ช็อกโกแลตไหม
กวินเลือกให้เลยครับ
อันนั้นรสอะไรลูก
อันนั้นรส วานิลา
พี่พัดสั่งช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอพี่พัดสั่งช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอครับ
พี่พัด
Thank you ขอกอดได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปบ้านกันนะครับ
ขอกอดก่อนนะครับ
เจ
ต้องกอดด้วยสิ
หนูมาแม่